เฮ้เฮ้ พอน้ำมาน้ำแม่เด้อ เฮ้เฮ้ มือสิบนิ้วรัตนาพรอ่อนไป แฟนไทยมาชมด้วยใจบาง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นนะ ให้สมหวังดังใจตลอดทั้งวัน ขอบคุณ รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมนะโอ้แฟนจ๋าอย่าลืมแม่ห่างไกลห่างเป็นหมอลำใด ลำใจบอกผู้สอนว่าได้มีอาจารย์ตามนาครินทร์ผู้เขียนก่อนลำสิ่งทั้งสองพ่อกับใจแข็งสมมาแต่แม่เรียกโอ้ดอกคันเสียงจังได้ลำหากินจงเรียนจากของได้ สิบยังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรง สิบยังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้ทั้งเหนือใต้ที่ซอยแย่เคยเห็นแจกเปิดทั้งวันที่มัวมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพอประคองออกไปได้ แต่อย่างไรลูกยังสู้ทนอยากบอกจากความจนของคนที่เล่นหา อาชีพหมอลำนั้นคือผู้บูชา อาชีพหมอลำนั้นคือผู้บูชาพวกแฟนศรัทธาสอนกันเดียวกัน เหนื่อยกายแต่ใจคนสู้ทำความสู้สู่เป็นหมอลำก้าวไป เป็นทางการหาจะเป็นไทย เป็นทางการหาจะเป็นไทยพอแค่แรงใจพวกแฟนเรือ พอเคียงข้างก็ใจแฟนทุกที พอเคียงข้างก็ใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนหมองฟังลำลองวันใหญ่นี่มาถึงผู้ทำไว้รวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหมดให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาอังให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาอังผู้พนังได้ได้เงินและใจดอกสู่มือ สู่มือให้มีคนนับถือหลายทำเป็นที่แฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้พ้นหน้าตาถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคโชค หากมีงานจ้างเลี้ยงเจ้าอย่าลืมส่งข่าวดูมาลำเองเพ รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใจของพี่แฟนแดนไกลขอฝากไว้ในห้องใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในห้องใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวดอกความหา เด้อลุงป้าเจ้าภาพยังอย่าลืมหลงคอยหมู่ยังคง ต้องใจแฟนก็มีกิน ชอบมาชอบมาที่รักจ้า เฮ้เฮ้ ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยค่ะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อวบอัดแบบนี้ถามหน่อยค่ะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องรักของราคารักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นยันจ้าให้รักจริงๆเถอะจ้ากลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกหลอกกลิ้งไม่จริงต้องว่าจ้าอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันเนอะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องผวาทุกเธอติงติงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนิ่งไว้อ้อนอีกลูกตาและชอบไหมล่ะ ไม่ละละลาหรอกเลย ถ้าชอบมาเฮ้ยขยับเธอเข้ามาเตรียมตัวนะจ๊ะ เฮ้เฮ้ ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยค่ะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องผวาทุกคนติงติงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนิ่งไว้อ้อนอีกลูกตาและชอบไหมล่ะ ไม่ละละลาหรอกเลย ถ้าชอบมาเฮ้ยขยับเธอเข้ามา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยค่ะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อวบอาจแบบนี้ถามหน่อยค่ะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยค่ะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบมาชอบมา เสียงประมวลสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ Thank you ชิคแลตค่ะ
โอ้โห มาบ้านเจ้าของก็แซงคิวซิกาเลตไปบ้าน
มันบอกเป็นแตงมันบอกเป็นแตงจิวซิกะแลก
เอา
ไม่ยังกันนะ
แตงจิววลมาสื่อ
หัว
ฮะ
เออป้า
เป็นคำได้อีก
ว่าจะอุ้มหยอกมากคนยืนซื้อเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บ้านฮักทุกคน แล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบนะคะ
ป่า มาไล่ไหมคอยล่ำสองปีผมได้จังสิได้ซ้ำมีหลาเมื่อนั้น
ได้แล้วเมื่อก่อนบ่ล่ำแล้วเด้อ
ว้าย พระบาดีแท้ ปืด
บ้านเจ้าของงานเจ้าของมาล่ำสอดแจ้งเตยละไอ้เจ้าใด
เอามา ลำอยู่หนูเว้าหยอกซื่อๆหนูก็อยู่น้ำเพิ่นสอดแจ้งแล้วเพราะว่า
เตยละแล้วเขาก็ไปเท่า
จ้า
เตยละแล้วเขาก็ไปทอดกฐินต่อเลย
พยศพยศอีหลาว่าชอบไหมชอบไหมวังหัน
หลายแล้วไหม
เท่าไหร่
ผู้บ่าวบักไดสิมาอันลูกสาวข่อยเด้อข่อยสิบอกเด้อ
ไว้
ให้ตู้ข่อยน้ำแน่
มากก็ได้เอง
ใจเย็นๆลูกพี่
อันคันมากก็ต้องผ่านไม่หน่อยสักก่อนแหละเนาะ
ไว้ผ่านไม่หน่อยกับว่าผ่านเด้อต้องผ่านผู้นี้
ขอบคุณอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มกับมาพี่อุ้มอิ่มวันนี้มา
ข้อสิฮักกับมื้อนี้แล้ว
ต้องผ่านไปโจก็ปื๊ดไม่ละมิตาใบละพันบาท
ขอบคุณค่ะ
ก็แบบยัน
ให้อีกก็ได้เด้อจ้าหอยได้อีกอยู่เด้
บู๊ยเป็นอะไรคือจังว่าข้อสิหักกันน่ะ
สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงทุกคนนะคะป้าแม่เก็บเสียงไว้แม่มึงเอื้อนมาไว้ทันขึ้นรถแห่แล้วกัน
เออมือเต้นรถแห่ต่อน้ำกัน
เออ
ไหววะ
โอ้ บ่ไหว <laughs> ซอยเนี่ย
เอา
เออพ่อทำมาหากินซอยกันว้ายเห็นแม่หน่อยแล้ว
ว่าแม่น ไม่ยัง ไหนล่ะ แม่หน่อยคือใคร
แม่ไปยืนยังอยู่หันขึ้นมาเถอะแม่ความดันขึ้นเนี่ย
อ่ะ พี่น้อง
เออ
พี่น้องพี่น้องมาทุกฝ่ายยืนเฮี้ยงกันสี่คนยืนสี่คนตรงๆแล้วพี่น้องมาคือผาปลาลอยฟ้าบอ
แม่หน่อยเจ้าจะเจ้าจะไปอยู่หันขึ้นมาตั้งหันเดี๋ยวนี้เลย ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
มันฮอน
เออ
แม่จะภาพจังได้ไปยืนอยู่หน้าเวที
แมนขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โอ้ย ยังแม่ เอา <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ
โอ้แต่ว่ากันหนักอีหลีเลยเนาะเอาปลดสรุปปลดซะ
นั่งก่อน มาปลดออกทีหลังนะ
ปวดสะกอนเดอร์
มา
ลามีแนวสิ